สวัสดีนะคะ เสียงคุณป้าเองนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้คุณป้าตื่นมานะคะ ก็มีแบบอุ้ยข่าวแบบป้าตื่นเต้นมากเลยอะค่ะนะคะ ก็ เสียงป้าเองนะคะ เสียงป้าวันเพ็ญสวีเดนดูไบนะคะ อาจจะเป็นอีกเมืองหนึ่งเมืองนี้เอ่ยชื่อไม่ได้เลยประเทศนี้นะคะ เพราะว่าห้ามเราพูดเรื่องการเมืองเรื่องอะไรจะบอกอะนะ ก็นี่ไงเล่นได้แค่เนี้ย นะคะ วันนี้มีข่าวนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับอีปุ๋ยนะคะ อีปุ๋ยณัฐิกาทีเนศหรือว่าอีอีหมอนวดกระปุกบวกปั๊มปั๊มแห่งเมืองบอนเนี่ยนะคะ มันจะได้ออกสื่อแล้วค่ะนะคะ เรื่องมันเอา เหของมันเอาหอยของมันดีกว่านะคะ เอาหอย เอาหอยของมันเนี่ยปกป้องสถาบันเจ้านะคะ งานนี้กูรับรองว่ามีฮาทั่วโลกมึงเชื่อดิ <laughs> ส่วนกูนะ ระยะรอรับฟัง รอรับฟัง รอรับชมอย่างใจจดใจจ่อเฮ้ยอีปุ๋ย มึงอย่าลืมโฟนอินเอียโรสฉัตรวดีอมรพัฒน์เพื่อนสนิทของมึงด้วยนะ ที่เพื่อนร่วมแก๊งน่ะ อีนี่มันเป็นคนด่าเจ้าดังระดับโลกนะคะ ของอีโรสนี่ดังจริงนะคะ คือเอ่อสื่อหนังสือพิมพ์ของอังกฤษเนี่ย ช่องทีวี หนังสือพิมพ์เอาไปลงนะมึงต้องบอกเลยนะมีเพื่อนดังด้วย <laughs> ส่วนกูรอรับชม <laughs> กูเป็นผู้ชมนะนี่มึงอย่าทำตัวเหมือนเที่ยวก่อนนะ อีเหี้ย โอละพ่อมาทีนึงเนี่ย พวกกูหงายเงือบเลย รอโดนรุดออดี้มึงอะนะมึงได้เงินเดือนเดือนละล้านนะอีห่าเดือนละล้านนี่ซื้อออดี้เนี่ย ชิวๆนะอืมเอางี้ อ่ะกูรอชม เดี๋ยวค่อยไปพูดเรื่องอื่น <laughs> งานนี้กูอยากให้แม่งออกจริงว่ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ ให้ดูโฉมหน้านะคะณัฐิกาทีเน่หรือณัฐิกากุลวัฒน์นะคะ ก็คือคนแรกนี่ค่ะก็คือเนี่ยที่มันกำลังจะบอกว่ามันจะไปออกสื่อกับ ศาสตราจารย์นะคะ จากวิทยาลัยในออสเตรเลียนะคะ แล้วก็คนที่สองก็คือ โรสฉัตรวดีอมรพัฒน์หรือว่าอมรพัฒน์ฉัตรวดีเนี่ยอยู่ลอนดอนนะคะ ตอนนี้อีพวกนี้นี่ผัวที่ผัวส่งนี่เหลืออีนี่คนเดียว อีอรุณศรีชัยชาตินี่นะคะ อีนี่แอบอ้างตัวเป็นโอ้โหบุตรสาวท่านทูตค่ะ เป็นบุตรสาวท่านทูตถามว่าคุมอยู่ประเทศไหนนะ ก็ไม่บอกบอกอยู่มาเลเซีย อันแหละไปค้นมาเลเซียไม่มีชื่อในโกสุมชัยชาติค่ะ ในโกสุมชัยชาตินี่เอ่อขายลาบก้อยกัน <laughs> อีพวกรับรับสัญชาติตัวเองไม่ได้ ส่วนอีปุ๋ยนี่นะคะ อีปุ๋ยณัฐิกาทีเน่ที่กำลังจะได้ออกสื่อเร็วๆนี้ก็คือ ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกง ไทม์แชร์นะคะ ยังมี ยังมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ยังมีหมายจับอยู่แต่หมายจับเนี่ยคือว่าคดีหมดอายุความนะคะ ไปแล้วตอนนี้มีคดีใหม่อีกแล้วค่ะนะคะคดีฟ้องร้องนะคะก็คือว่า วันวันหนึ่งไม่ไทยทำอะไรหรอกค่ะเอาเอาเอาหอยของมันนะนะคะหอยที่มันเอาไว้ขายแดกเนี่ย ปกป้องสถาบันค่ะปกป้องเล่นงานใครรู้ไหมคะเล่นงานเก๋ปลาไข่ค่ะ มันไปด่าทุกคนละค่ะไม่ใช่แค่เก๋คนเดียวแหละนี่คือการปกป้องของมันกูจะรอดูวันที่ <laughs> รองศาสตราจารย์ต้องเอาปี๊บคลุมหัวตอนหลังจากที่สัมภาษณ์อีปุ๋ยเสร็จ <laughs> ออกสังคมไม่ได้อ้าวมาดูต่อ เย่เย่เย่ดีใจนะคะอีปุ๋ยกุลวัฒน์หรือว่าทีเน่นะคะเออกูถามจริงอีปุ๋ยมึงไม่อายเขาเหรอมึงใช้นามสกุลทีเน่น่ะผัวมึงเขาก็ไม่เอามึงตั้งนานแล้ววะ ตั้งแต่เขาเอามึงหลอกใช้ให้ ช่วยกันโกงอ่ะร่วมกันโกงตั้ง timeshare ในประเทศไทยทำให้เสื่อมเสียประเทศไทยเนี่ย โกงคนต่างชาติไปเพราะเขาเห็นเขาเชื่อถือเพราะว่าเขาเห็นว่ามีเมียไทย ชาวต่างชาติมีคนที่สวีเดนด้วยนะคะไปซื้อ timeshare ก็หลอกคนไปหลายแสนอะนะคะคำว่า timeshare เนี่ยคุณไปศึกษานะขี้เกียจพูดยาว แล้วเป็นไงผัวแขกอะผัวแขกไอ้ตุรกีอะที่เป็นแขกอพยพอะ ยังไม่เอามันเลยเหี้ยอ่ะดู นี่ค่ะ <laughs> อีปุ๋ยค่ะ แย่ๆดีใจกับอีปุ๋ยนะคะ <laughs> ที่มีที่ตอนนี้บรรดาผัวผัวก็ทิ้งมันหมดละทีมมันตอนนี้ผัวผัวทิ้งกันหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าปกป้องสถาบันอีท่าไหนผัวผัวตัวเองยังปกป้องไม่ได้นี่ที่เอาหมีปิดให้เนี่ย อีปุ๋ยเปลือยอกค่ะเปลือยถึงแล้วก็ใส่เตี่ยวนิดหน่อยข้างล่าง อยู่ในบาร์โกโก้แห่งหนึ่งแล้วนี่อยู่ในใน เอาอย่างนี้เดี๋ยวค่อยอ่านตรงหลังนะนี่คือ ที่มันอ้างว่าเป็นร้านนวดและสปานะคะเรามาดูกันอ่าดูนะดูนะไอ้ปุ๋ยอ่า แต่ไอ้ปุ๋ยบอกไม่ไม่เชื่อว่า บอกว่าไม่ใช่ตัวมันพอคนเอาเข้ามาดูกันจริงๆ คืออีนาตอนนี้นะคะอีนาเป็นคุณนายไปละ เป็นเมียนายตำรวจเยอรมันส่วนอีปุ๋ยอยู่ในดงฝรั่งไม่มีใครเอามัน <laughs> อีปุ๋ยมึงอย่าให้กูรอดูเกอร์นะงานนี้กูรอดูมึงอย่าทำให้กูในรอเกอร์แล้วก็โอและพ่อหลอกลวงสังคมเหมือนรถออดี้มึงนะอีห่าจริง <laughs> นะ อ่ะอ่านให้ฟัง วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปุ๋ยมีนัดกับศาสตราจารย์ท่านหนึ่งจากมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียนะคะนี่เดี๋ยวก่อนมึงฟังกูฟังมึงเนี่ย มึงจะต้องไปออสเตรเลียหรือว่ามึงสัมภาษณ์ไทยกูยังไม่เข้าใจนะท่านทึ่งในความท่านทึ่งและให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเรากลุ่มต่อต้านขบวนการล้มเจ้า ท่านอยาก ท่านบอกว่าอยากจะศึกษาให้ลึกซึ้งที่มาที่ไปของกลุ่มพวกเรามึงจะต้องบอกให้เขาให้หมดด้วยนะ ปุ๋ยตอบรับไปแล้วค่ะแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่า ปุปุ๋ยตอบรับไปแล้วแล้วจะเล่าให้เขาฟังว่าพวกเราต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ขนาดไหน <laughs> เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยชดัมกูว่าวิทยาลัยเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรจะศึกษา <laughs> กูเขาวิทยาลัยนี้แป๊บหนึ่ง <laughs> ต้องต้องศึกษาชีวิตหมอนวดกระปูบวกปั๊มปั๊มแห่งเมืองบอนโอเคนะคะ งานนี้ ขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆทุกคนสร้างความภูมิใจให้กับประเทศนะคะเตรียมเตรียมเตรียมภูมิใจนะไปดูคลิปอีปุ๋ยที่มันปกป้องสถาบันนะคะเอาอวัยวะเพศส่วนกลางเบื้องล่างปกป้องล้วนๆนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะตอบให้แม่งหา สร้างความภูมิใจให้กับประเทศนี่อีปุ๋ยกำลังจะสร้างความภูมิใจให้กับประเทศนะคะฟังนะคะอีปุ๋ยจะสร้างความภูมิใจให้กับประเทศด้วยการเอาเหของมันปกป้องสถาบันไปดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะเล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังถ้าเวลามันเหลือเพราะว่าป้าเนี่ยเดี๋ยวนี้จำกัดเวลาตัวเองว่าอย่าเกินสามสิบนาทีนะคะ ถ้าเกินเนี่ยป้าจะมาตัดให้ดูวันหลังใหม่นะคะ งานนี้ขอเป็นสร้างความภูมิใจให้ประเทศนะคะ <laughs> เจ้าที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกนะคะ จะต้องมีอีพวกนี้ช่วยปกป้องค่ะ <laughs> หมอนวดกระปูบอกปั๊มปั๊มแห่งเมืองบอนแม้แต่ตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดตอนนี้ก็ขึ้นศาลอยู่นะคะ <laughs> ขึ้นศาลตอนแรกเนี่ยมันบอกว่า อ่าศาลเรียกมานะคะหมายเรียกก่อนหมายเรียกหมายเรียกสองครั้งอีปุ๋ยไม่ไปบอกว่าเป็นกระดาษเช็ดเมนอ่ามาหมายสะหมายจับสิคะเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มึงต้องบอกเขาให้หมดนะเดี๋ยวมึงไม่บอกไม่หมดเดี๋ยวกูจะดึงอาจารย์คนนั้นมาคุย <laughs> เอง เตรียมเตรียมภูมิใจนะคะคนไทยทั้งประเทศต้องเตรียมภูมิใจกับหมอนวดกระปูด้วยนะคะว่านางจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศนะคะถ้าไม่มีอะไรขัดข้องวันที่สิบเก้าจะได้เจอท่านศาสตราจารย์แน่ๆปลวันสัมภาษณ์จะใส่แว่นดูฉลาด <laughs> เอาเหอะไว้มึงใส่ยี่สิบอันเลยปุ๋ยยาจิก <laughs> อ่ะวันที่สิบเก้ามันมีนัดกับศาสตราจารย์นะ มหาวิทยาท่านหนึ่งแห่งมาจากมหาวิทยาลัย ในออสเตรเลียท่านทึ่งในความสนท่านทึ่งและให้ความสนใจในการเกี่ยว เรื่องราวของพวกเรา กลุ่มต่อต้าน ขบวนการล้มเจ้า เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ รู้ไหมคะว่าอีปุ๋ยมันเอาอะไรปกป้องสถาบัน รู้ไหมคะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ตามมัน มันใช้คำหยาบๆคำเสนียดจันไหล ลูกเด็กเล็กแดงมันด่าหมดนี่คือการปกป้องของมัน เรื่องเนี้ยกูอยากให้มึงออกจริงๆปุ๋ยกูไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นแค่โอละพ่อซึ่งที่มึงจะมากบเกลื่อนว่ามึงคบกับอีโรสนะกูไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นกูอยากให้มึงได้ออกจริงๆอยากให้มึงออกรายการทีวีจริงๆอ่า กูอยากให้มีศาสตราจารย์ที่มึงว่าจริงๆ จะได้เพราะว่าคนพวกนี้ถ้าเกิดเป็นถึงระดับศาสตราจารย์เนี่ยเขาจะต้องทำการบ้านว่ามึงใช้อะไรปกป้องสถาบัน สถาบันที่มี ความร่ำรวยมั่งคั่ง อันดับหนึ่งของโลกจนที่นิตยสารฟอร์บเอาไปลง อ่ะแล้วถ้าเกิดมึงบอกว่าพวกล้มเจ้าเนี่ยก็รวมนิตยสารฟอร์บด้วยนะ แล้วก็กินเน็ตบุ๊กด้วยเพราะกินเน็ตบุ๊กก็เอาไปลงว่าเจ้าไทยร่ำรวยมั่งคั่งอันดับหนึ่งของโลกแต่ประชาชนยากจนต้องพอเพียงอย่างมึงนี่ไง ที่ยังต้องอาศัยอวัยวะเพศส่วนกลางเบื้องล่างส่วนกลางทำมาหาแดกอยู่นะ ปุ๋ยตอบรับไปแล้วค่ะนะคะ เล่าเอ่อและเล่าให้เขาฟังแล้วเล่าให้เขาฟังว่าพวกเราต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแค่ไหนคำว่าเด็ดเดี่ยวกล้าหาญของมันเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปมันจบได้เนี่ย คือหนึ่งคุณต้องไปเขาเรียกว่าอะไรต้องไปหาน้ำมนต์ธรณีสารเนี่ยลดหูล้างสวยด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณรับอะไรซวยๆมาเนี่ยมันจะเข้ามาในซวยๆในชีวิตป้าบอกเลยว่าไม่เคยฟังคลิปมันสองสามนาทีนอกจากว่าใครอ่ะไปตัดมาให้เออตัดมาเออเอาฟังช็อตนี้พอแค่นี้พอเพราะอะไรเฮ้ยมึงอย่าลืมนะไอ้ปุ๋ย อีปุ๋ยอีนัทธิกากุลวัฒน์ลูกอีหมอดู อีทิพหมอดูที่เมืองกาญนะอีหมอนวดกระปูบ่งปั๊มปั๊มแห่งเมืองบอนมึงต้องให้เขาคุยกับมึงถึงสองชั่วโมงนะให้เขาไลฟ์สดเลยมึงต้องไลฟ์สดคนอย่างมึงนี่ถนัดเรื่องไลฟ์สดขนาดไปคาราโอเกะง่อยๆมึงก็ยังไลฟ์สดมึงต้องไลฟ์สดระดับนี้มึงต้องแบบนั่นนะคือมึงมึงขอเขาได้มึงอย่ามาตอแหลนะ ว่าอุ้ยไม่ได้เขาเป็นคนมีตำแหน่งมึงอย่าหันกล้องไปทางเขามึงหอนหน้าไปทางมึง พวกกูจะได้ได้ยินเสียง และจะได้รู้นะอยากฟังอยากฟังอยากฟังอยากความอยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะงานนี้ขอเป็นตัวแทนทุกๆคนสร้างความภาคภูมิใจให้ประเทศนะคะ <laughs> อีปุ๋ยมีคำเสนียดจันไหลมีอวัยวะเพศส่วนกลางไม่ว่าของผู้หญิงผู้ชายแจกอ่าไว้ปกป้องสถาบันนะนะคะแล้วกับเดี๋ยวอีปุ๋ยมึงตอบกูมึงตอบสังคมก่อนสิที่มึงไปขึ้นศาลเรื่องอะไร มึงตอบเขาดิไอ้ห่าให้กูพูดคนเดียวมันไม่มันไม่เหมือนเหมือนกูไปใส่ร้ายมึงอะ มึง ต้องบอกความจริงกับสังคมว่าการที่มึงไล่ล่าไอ้เก๋ ชื่ออะไรไว้เก๋เนี่ย อ๋อเก๋กัญญารัตน์อ๋อมันเรียกกัญญาแรดเออเก๋กัญญารัตน์เก๋กัญญารัตน์เป็นใครคะ เป็นคนที่ใจกล้า ไปปาขายบ้านเอียโรส อย่ามาตอแหลนะคะว่าวันนั้นเอียโรสไม่ได้อยู่ในบ้าน อีโรสอยู่ค่ะพวกกูรู้อีโรสไม่ได้ไปไหนค่ะ นะ แล้วพวกกูนี่แหละเป็นคนบอกมันเองว่ามันก็อย่าไปทำคลิปที่เดิมๆนะก็ไปทำตรงตรงไหนก็ได้ที่มันมีมันก็เลยไปทำที่ก็ได้แล้วก็สร้างภาพว่าไปอยู่อพาร์ตเมนต์แต่ตอนหลังไปอยู่จริงค่ะตอนหลังไปอยู่จริงเพราะว่าผัวไม่เอาแล้วสร้างแต่ความเดือดร้อนให้ครอบครัวอีนี่ก็ผัวไม่เอาแล้วแต่สังเกตดูแต่ละตัวแต่ละตัวนะผัวถีบผัวส่ง อ่าอีโรสที่ผัวถีบหัวส่งสองรอบนะคะรอบแรกก็ สามรอบแล้วอีโรสเนี่ยเดี๋ยวอีโรสเดี๋ยวคุณไม่รู้อีโรสคนไหนนี่นี่อีโรสคนนี้นี่ อีโรสฉัตรวดีเนี่ยแก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกันแก๊งโหนเจ้า รอบแรกคือเคนพ่อของลูกรอบที่สองคนดำนะคะคนผิวสี รอบที่สามคนไทย <laughs> รอบนี้ทำมาหาแดกเลี้ยงตัวเองค่ะ เลิกคุยแล้วนี่ใบหุ้นมึงอะนะ <laughs> ส่วนอีนี่แอบอ้างแน่ๆน่ะอีอรุณศรีชัยชาติเนี่ยบอกเป็นลูกสาวถึงท่านทูตที่คนต้องตามไล่ล่าคนอื่นเพราะเชื่อว่ามันเนี่ยเป็นผู้ใกล้ชิดกับราชวงศ์จริง แต่จริงๆแม่งผัวไอ้พ่อมันอะ นายโกสุมชัยชาติอะขายลาบก้อย เหี้ยมึงกล้าขนาดแต่ละตัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ก็ปิดให้มันปิดนมให้มันแต่ไม่ต้องห่วงหรอกต้นฉบับกูมี <laughs> แต่ลง YouTube ไม่ได้ค่ะผิดกฎยัด YouTube นี่ก็ไม่ได้เหี้ยเพราะมันพอพอใคร report มันเอาไปเช็คเลยอ้าวมีภาพจริงตายเลยกูถ้าปิดอย่างนี้ไม่เป็นไร <laughs> นะดีใจกับอีปุ๋ยจังเลยเนี่ยอ่ะ วันสำคัญจะใส่แว่นเอาเอาที่มึงสบายใจเฮ้ยกูขอให้มันเป็นเรื่องจริงสักนิดนะปุ๋ยนะ ชีวิตพวกมึงเนี่ยมันมีอะไรจริงมากกูอยากให้ครั้งครั้งเนี้ยเป็นเรื่องจริงจริงๆหลายคนจะบอกโอ๊ยทำไมต้องเอามันไปออกกูอยากให้ออกแล้วกูจะได้ดูศาสตราจารย์คนนั้นอ่ะเอาปี๊บครอบหัวหลังจากที่ <laughs> ออกอากาศไปแล้ว <laughs> ขำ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  ขำแบบอ่ะ อ้าวรูปนี้มาไง นี่ไงราชวงศ์ที่มึงปกป้องอ่ะ อีปุ๋ย ตัวมึงอ่ะทำอะไรบ้างปุ๋ย ตัวมึงนี่นะยังปากกัดตีนถีบตอนนี้เขาได้ข่าวว่าตั๋วเครื่องบินก็ไม่มีนี่ อ่า มึงต้องอยู่ที่ติดแงกอยู่ที่ประเทศไทยนั่นน่ะ แต่ตอแหลว่าเอ้ยเดี๋ยวก็โพสต์รูปไปรูปมาปุ๋ยเอ้ย นะ มึงอ่ะชีวิตน่าสมเพช มึงกำลังจะบอกว่ามึงจะปกป้องสถาบันและตอนเนี้ยมึงกำลังจะทวงบุญคุณโอ้ยทำเพื่อชาติมึงดูก่อนในหลวงกับพระราชินีเขามีความสุขขนาดไหนอ่า อันนี้กูไม่ได้เขียนนะใครมีบุญใครมีบุญคุณกันแน่แหกตาดูซับภาพชัดมะคนไทยแม่งโง่โง่ตั้งแต่บรรพบุรุษถึงรุ่นปัจจุบันถามว่าในหลวงมีเงินใช้ สบายสบายมาจากอะไรตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเคยออกทำมาหากินเลี้ยงดูประชาชนไหม อ่ะ ออกมา คือคือในหลวงเป็นในหลวงที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกแล้วรับเงินประชาชนเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็เรื่องเนี้ยเอาอ่านเอาอ่านเอาขี้เกียจนั่นแหละ พอกูพูดก็หาว่ากูหมิ่นเจ้าเฮ้ยเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงอีปุ๋ยก่อนที่มึงจะปกป้องสถาบันน่ะ มึงจะแอบอ้างกูใช้คำว่ามึงแอบอ้างกันแล้วกันนะอีสัตว์ มึงเอาตัวมึงให้รอดก่อนดีกว่าไหมเลิกใช้เงินเขาซะอีสัตว์เลิกโกงเขาซะเงินที่มึงโกงเข้ามาน่ะ จริงอยู่กฎหมายเอาผิดมึงไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมน่ะมันตามมึงไปทุกภพทุกชาติกับการที่มึงฉ้อโกงเขา แม้แต่อีนา เพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากกับมึงมึงก็โกงเขา มึงคิดเองอีปุ๋ยว่าชีวิตมึงจะไปได้ดีไหมลูกเด็กเล็กแดงมึงด่าเขาหมด อีสัตว์ ไม่ใช่เพราะมึงหรอกเหรอที่กูมาโด่งดังทุกวันนี้จนขนาดดารายังโหนกูอะ ไม่ใช่มึงหรอกเหรอที่ด่านั่งด่ากูอีเพนล้มเจ้า อีผลล้มเจ้ากูจะปกป้องทุกคนล้ม คือเอางี้นะกูถามมึงคำหนึ่ง คนล้มเจ้าถ้าเกิดในหลวงอ่อนแององแง่งน่ะในหลวงที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย อ่อนแององแง่งขนาดนั้นคนระดับกูซึ่งเป็นเมียฝรั่งธรรมดา ธรรมดา เป็นฝรั่งเอเป็นเมียฝรั่งแค่ขี้อวดเนี่ย ล้มได้เนี่ยโอ้โหแสดงว่าโอ้โห ทหารไทยหมดสมรรถภาพและก็ขอบอกเลยเลยว่าทหารไทยก็จะหมดสมรรถภาพเพราะว่าต้องอาศัยหมอนวดอย่างมึงเนี่ยมาปกป้องสถาบันเอามีอีกเนี่ยอ้าวนี่ไง อันนี้อีโรสค่ะกับอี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 ปุ๋ยอ่าอมรพัฒน์ฉัตรวดีอ่าดูสิแต่ละคำของพวกมันอะ แล้วเดี๋ยวเขาก็ทำการบ้านจากคลิปมันเองแหละเดี๋ยวจะได้รู้กันงานตีหีกะหรี่ไม่มีสีเสื้อ <laughs> อีอีโรสที่มึงไม่มีสีเสื้อน่ะเพราะไม่มีใครเขาเอามึงอีเหี้ยมึงต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยปากมึงน่ะเสนียดจัญไรด่าในหลวงเนี่ยมีแต่หีหีคุยคุยกระโดดทืบกระทืบในรูปในหลวงส่วนอีปุ๋ยณัฐิกาตีเน่รับทันทีนะคะนี่ห่างกันไม่กี่นาวินะคะ <laughs> ปฏิบัติปฏิบัติการเฉพาะกิจอ่ะอีนี่ตอบอะไรมาไม่รู้คนก็ก็แคปมาแค่นี้ อ่านี่ไงอีปุ๋ยอ่าตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่เขาคุยกันหลังไมค์นะคะ แล้วก็เอามาลง ขอโทษนะคะ เล่าจากผู้เข้าไปได้ใช้บริการครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนจูนี้จุลินะคะ คือเจ้าของร้านนวดให้ คือเจ้าของร้านนวดให้ก็นัตถิกาทีนี้คือนวดเปลือยหมด เปลือยนะ ปกติร้านที่เยอรมันจะต่อต้านร้านพวกนี้มากๆ เพราะเขานวดทำให้ร้านไทยเสียชื่อเสียง เขาเขียนบรรยายหมดว่านวดยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ ลองนวดสำเร็จฝรั่งต่อเหลือสามสิบยูโรอ่ะนะ เดี๋ยวกูจะบอกก่อนขอบใจนะที่มึงบอกกู เดี๋ยวกูจะไปด่าไอ้คนที่รับเงินจากกูไป เอากูต้องเจ็ดร้อยยูโรเนี่ยที่เอาไปปั๊มปั๊มอีปุ๋ยอ่ะอีเหี้ยกูโดนต้มนะเนี่ย มันเอาตังกับกูกูให้มันบอกเออมึงลองไปปั๊มปั๊มมันดูดิอ่าอีปุ๋ยท้าค่ะ มึงแน่จริงมึงมีรูปไหมกูก็ให้เขากลับไปอีกทีหนึ่งสิไปถ่ายรูปมาตอนกลางคืนอ้าวอีสัตว์เนี่ยบอกทำไมไม่มาถ่ายกลางวันอ้าวอีเหี้ยมันปุ๊บปั๊บกูก็ให้คนเขาไปถ่ายเลยไงอีสัตว์ขอโทษอ่ะนะขอโทษนะนวดไอ้นั่นอะค่ะนวดกระปูใช่ไหมฮะถ้าคุณได้อ่านและและให้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาฟังแล้วคุณจะตกใจ คือนี่เป็นไงคะ <laughs> เจ้าไทยต้องให้หมอนวดกระปูบกป่อมปั๊มแห่งเมืองบอลปกป้อง <laughs> ต้องสารเจ้าอ่ะ <laughs> เอาดิจริงกูพูดจริงนะไอ้พวกที่รักเจ้ามึงอย่าดิ้นนะดิ้นเดี๋ยวก็ตบหัวหลุดอีเหี้ย <laughs> ก็มันเรื่องจริงไหมอ่ะอีปุ๋ยมันประกาศเป็นตัวแทนเลยเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของประเทศเลย <laughs> โอเค ทักทายกันแค่นี้พอรักนะคะ จุ๊บจุ๊บยี่สิบนาทีละ บ๊ายบาย